ไป เราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ เก็บเห็ดขอน เก็บเห็ดขอนเอาไปทำอาหาร นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เก็บขอน เก็บเห็ดขอนนะคะ นี่เลย อ่อนๆเลยจ้า อ่อนๆเลยจ้า อันนี้เราก็ไม่เอา มันเล็กเกิน เอาไอ้ที่มันบานๆใหญ่ๆ เห็นไหมคะ เห็ดโขน เนี่ย เนาะ เราปลูกเอาไว้เราก็ได้กิน ไปซื้อเขาก็แพงแพง ไปซื้อเขาก็แพง ถ้าเราไปหาก็ ทั้งยุงมั่งเอย ทั้งตัวลิ้นมั่งเอย กว่าจะได้ก็ต้องเดินหา อันนี้ปลูกแล้วเราก็ไม่ต้องไปเดินหาเนาะ เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ ขอนนึง ขอนนึงนี่ก็พอกินแล้ว ไปแกง เอาไปหมก เห็นไหมคะนี่ กำลังอ่อนๆเลย อันนี้มันไม่ได้ออกพร้อมกันนะคะเนี่ย ถ้าออกพร้อมกันนี่เก็บกินไม่ไหวอะ เยอะเกิน นี่ค่ะ นี่กำลังอ่อนๆเลยนะคะนี่ กำลังอ่อนๆเลยจ้า เนาะ แค่นี้ก่อนนะคะ